สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาปักแผ่นเฟรมเป็นรูปขวดน้ำยาทาเล็บค่ะ ตามนี้เลย ขวดน้ำยาทาเล็บนะ อันนี้ก็จะทำง่ายๆนะคะ เพราะมันจะมีเหลี่ยมเราไม่ต้องเว้นกะระยะอะไรมากมายนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยนะคะ ไหมพรมสามสี แผ่นเฟรม แล้วก็กรรไกร แล้วก็เข็มนะคะ นี่นะ โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่นะคะ เราก็จะเอาเข็มนะคะ สอดเข้าไป ปักไปในแผ่นเฟรมนะคะ แล้วเราก็จะปักไปทั้งหมดห้าช่องนะ ไปทางนี้ห้าช่อง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปักกลับให้เป็นกากบาทห้าช่องนะคะ มาสิ้นสุดตรงนี้ เราจะปักแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามแถวนะ อันนี้ได้แล้วนะ หนึ่งแถว เหลืออีกสองแถวนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราได้ทั้งหมดสามแถวแล้วนะ เราก็จะขึ้นช่องนี้ ปักไปอีกสองช่องนะคะ ก็คืออันนี้ หนึ่ง สอง สองช่องนะ แล้วก็ปักกลับ ปักกลับนี่ นะคะ แล้วก็ขึ้นช่องนี้เหมือนเดิม แล้วก็ปักไปด้านนี้อีกห้าช่อง พอครบห้าช่อง ปักกลับก็เป็นกากบาทเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งช่อง สอง นี้สาม สี่ นะ เอ้ย ผิดรู <laughs> นี่นะคะ ห้า พอดีว่ามองไม่ถนัดนะคะ มองผ่านกล้อง ก็จะงงๆนิดนึง แล้วก็ปักกลับนะคะ ปักกลับห้าช่อง อันนี้ก็สองแล้ว สาม สี่ ห้า ครบห้าช่องแล้วนะคะ กลับหลังหันนะคะ แล้วก็ทำการสอดไหมสักสองช่อง ก็ค่อยดึง นะ จัดระเบียบให้สวยงาม กรรไกรตัดนะคะ นี่นะ ต่อไปเราก็จะเติมสีขาวแบบนี้ เติมสีขาวสามช่องนะคะ จับข้างหลังไว้ด้วยนะ เหลือข้างหลังไว้นิดนึงนะ ประมาณนี้ เพราะว่าเราสามารถตัดตกแต่งมันได้ไง หรือว่าใครจะจับยาวๆก็ได้ค่ะ ยังไงก็ตัด ตัดออกได้ นี่ปักสีขาวไปสามช่อง นี่นะคะ นี่นะ เสร็จแล้วก็ สอดไหมสองช่องเหมือนเดิม ก็จะแข็งหน่อยนะ เพราะว่าอ้อมปักไปแน่น เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดตกแต่งได้ อย่าให้มันเกิน นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ละ เป็นขวดละ เห็นไหม ตอนนี้ก็เหลือฝา ฝาก็ง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงสีขาวเลย ข้างบนสีขาว ปักไป เหลือไว้ ปักไปสามช่องค่ะ อันนี้หนึ่ง ปักไปปักกลับนะคะ ทำให้มันเป็นกากบาทนะ เราจะได้ไม่งง หรือว่าใครปักไปด้วยนับไปด้วยก็ได้ นี่ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด ห้าแถวนะ อันนี้คือแถวที่หนึ่งแล้ว นี่ อันนี้คือแถวที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะปักไปอีก สี่แถวนะลายนี้ก็จะทำง่ายหน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องมีมุมอะไรมากมาย เหมือนหัวใจของคลิปที่แล้วจะงงๆนิดนึง อืม เห็นไหมคะ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลืออีกแถวนึงก็จะเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้นะ น่ารักดี นะคะ นี่ครบห้าแถวแล้ว กลับหลังหันค่ะ แล้วก็สอดไหมพรมเหมือนเดิม สองช่อง ดึง แล้วก็ตัดตกแต่งข้างหลังนะคะ ให้มันสวยงามนะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย แผ่นเฟรมรูปขวดน้ำยาทาเล็บนะคะ ก็จะเป็นสีสัน แล้วแต่ใครชอบนะคะ สีสันสวยงาม น่ารักมากเลย อืม ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ